เงิน ห้าพัน บาททำศพได้จริงหรือ ทำได้นะโยม ยังเหลือที่จะนำมาทำห้องครัววัดได้ด้วย ยังเหลือมาทำห้องน้ำศาลาธรรมสังเวชได้ด้วย เพราะที่วัดมีโรงที่สาธุชนคนใจบุญบริจาคผ่านเจ้าคณะตำบลมาแล้ว ที่วัดมีดอกไม้แห้งดอกไม้แห้งที่จะสามารถที่จะจัด หน้าหีบศพได้เลย ที่วัด มีแม่ครัวที่ ทุกคนพร้อมจิตพร้อมใจที่จะช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น พอคุณโยมแหวว มาบอกกับอาตมาว่าพ่อถึงแก่กรรมแล้ว โยมแหววก็บอกว่าหนูจะจัดงานสามคืน อาตมาก็ถามก็โยมแหววว่ามีตังเหรอเอ็งมีตังเหรอมีเท่าไหร่ โยมแหววตอบว่ามีอยู่ห้าหมื่น อาตมาก็ถามต่อไปเอาจากไหนมา หนูกู้เข้ามานะพออาตมาได้ยินเช่นนั้น นะ ชาวบ้านเป็นทุกข์มาถึงวัดแล้วนะเดือดร้อนอาตมาก็เลยก็บอกกับเขาไปว่า เอาเก็บเงินไว้นะจำนวนห้าหมื่นนะเก็บไว้เดี๋ยวหลวงตาจัดงานให้ เอาแค่คืนเดียวนะคืนเดียวแล้วเผาเลยนะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวทางวัดดำเนินการให้ทั้งสิ้น ก็ใช้จ่ายไปนะห้าพันบาทใช้อะไรบ้าง นะก็เป็นค่าสัปเหร่อถ้าพันห้า นะเราต้องให้เขาค่าสัปเหร่อเพราะว่าเขานะไม่มีอาชีพอะไรนะเป็นอาชีพที่เสียสละ นะ ก็เรา เขาต้องดูแลครอบครัวนะ นะที่เหลือก็เป็นค่าอาหารถวายพระบ้างกับญาติที่มางานกลางคืนบ้างนะ รวมๆแล้ว ห้าพันบาท ก็มีสาธุชนคนใจบุญร่วมทำบุญเข้ามาจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็เหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นะเนี่ยสภาพบ้านคุณโยมอุทัยนะที่ทิ้งมรดกไว้ให้กับลูกหลาน อ่าไว้มีเพียงแค่นี้แหละนะชีวิตคนจนนะโยมนะ ว่ามันคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะ พออาตมาเห็นภาพอย่างนั้นก็เลย มีความคิดว่ามีความขยันหมั่นเพียร นะสร้างเนื้อสร้างตัวกันมาสะสมเสาสะสมไม้หน้าสามไว้ ก็เลยบอกกับเขาว่า เงินจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะอาตมา หลวงตาไม่ให้นะแต่จะให้เป็นเป็นหลังคาเดี๋ยวหลวงตาจะไปทำพิธียกเสาเอกเสาโทให้ นะเขาก็มานะยกเสาอาตมาก็ นะ สั่งโครงหลังคานะสังกะสีมาแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันนะบรรดาญาติโยมที่เขารู้นะสภาพความเป็นอยู่ก็มาช่วยกันมุงหลังคาพอมุงหลังคาเสร็จ นะคุณโยมราศี